สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบริษัทดังจัดใหญ่เหมาทอง 3,000 แท่งให้พนักงานเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากหลังจากเพจห้างทองเยาวราชโรจนะได้ออกมาโพสต์ภาพของพนักงานบริษัท MyB Mitsumi ที่ได้เดินทางมาซื้อทองคำเพื่อนำไปแจกพนักงานโดยทางเพจห้างทองเยาวราชโรจนะได้โพสต์ระบุว่ายินดีกับพนักงาน MyB Mitsumi ทุกท่านที่ได้รับทองคำแท่งด้วยนะคะขอบคุณที่ไว้วางใจให้เราได้บริการค่ะทองคำแท่งจำนวน 3,000 แท่งสำหรับบริษัท MyB Mitsumi เป็นผู้ผลิตตลับชิ้นส่วนเชิงกลและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีความเที่ยงตรงสูงชั้นนำของโลกซึ่งประกอบด้วยโรงงานและศูนย์วิจัยและพัฒนา 60 แห่งกระจายอยู่ใน 14 ประเทศทั่วโลกโดยประเทศไทยเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดและด้วยเทคโนโลยีกระบวนการผลิตที่ทันสมัยและครบวงจรในบริษัททำให้ MyB Mitsumi สามารถตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นของลูกค้าทั้งในด้านคุณภาพปริมาณและการส่งมอบได้อย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ